สวัสดีครับ พบกับช่องพอเพียงยาดมครับ วันนี้เราก็มาเล่นที่อำเภอบุ่งคล้านะครับผม ตรงนี้จะเป็นเสาชูเมืองบุ่งคล้านะครับผม อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ก็เป็นทิวภูเขา อันนั้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เป็นแม่น้ำโขง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติกับซุ้มเสาค้ำบ้านนะครับ ชูเมืองบุ่งคล้านะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ ครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆ นะครับ จะเป็นทางลง ทางลงนะครับผม เราก็จะไปถ่ายรูปปอเทืองนะครับ กำลังหว่านปอเทืองกำลังเหลืองครับ บางจุดก็ถ่ายรูปได้แล้วครับ เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ใครก็เหมาะครับ ใครมีบ้านเรือนอยู่แถวนี้ ได้ชมบรรยากาศนะครับ จะมีร้านเนื้อย่างด้วยครับ มีแจ่วฮ้อนเนื้อย่างครับ ครับ อันนี้เป็นโซนหมู่บ้านนะครับ สวยงามครับ ครับผม จบการถ่ายทำครับผม ขอบคุณครับ